สวัสดีค่ะ รับชมรายการ What's up ยี่สิบเก้า รายการที่รวบรวมข่าวเด่นจากในประเทศ และประเด็นสีสันรอบโลกกับดิฉันชยานิตบุญโสภิตค่ะ เรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะ ภาคเหนือนะคะยังคงสภาพอากาศที่หนาวเย็นอย่างต่อเนื่องค่ะทำให้ในขณะนี้นะคะ ประชาชนในหลายจังหวัดต้องหาวิธีการคลายหนาวค่ะ โดยเฉพาะการอาบน้ำพุร้อนตามธรรมชาติค่ะ แล้วก็ยังมีการรำไทเก๊กของกลุ่มผู้สูงอายุ เพื่อเป็นการคลายความหนาวเย็นอีกด้วยค่ะ กลุ่มผู้สูงอายุหญิงนะคะในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดพะเยาร่วมกันออกกำลังกายด้วยการรำไทเก๊กค่ะในบริเวณใกล้กับลานอนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมืองริมกวานพะเยาอำเภอเมืองพะเยาค่ะเพื่อเป็นการคลายความหนาวเย็นและก็เพิ่มภูมิต้านทานโรคค่ะหลังจากอุณหภูมิลดลงอย่างต่อเนื่องค่ะ ส่วนผู้สูงอายุอีกกลุ่มนะคะก็รวมตัวกันปั่นจักรยานเสือภูเขาไปตามถนนรอบๆกวานพะเยาค่ะเพื่อเป็นการออกกำลังกายคลายความหนาวเย็นอีกทั้งยังเป็นการพบปะเพื่อนฝูงอีกด้วยค่ะ ขึ้นไปที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนกันบ้างค่ะสภาพอากาศที่หนาวเย็นนะคะทำให้เริ่มมีประชาชนให้ความสนใจไปอาบน้ำแร่จากน้ำพุร้อนค่ะในเขตอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังที่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะเพื่อเป็นการคลายความหนาวเย็นเพราะว่าในขณะนี้นะคะบนยอดดอยสูงอุณหภูมิลดลงเพียง แปด องศาเซลเซียสเท่านั้นค่ะซึ่งทางอุทยานนะคะก็ได้จัดเตรียมลานกางเต็นท์และก็บ่อน้ำพุร้อนไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวที่สนใจแล้วด้วยค่ะ ไปดูกันที่ข่าวถัดไปค่ะคุณผู้ชมคงจำกันได้นะคะกับกรณีที่หนุ่มญี่ปุ่นได้โพสต์ข้อความใน Facebook ตำหนิการบริการของพนักงานสนามบินสุวรรณภูมิค่ะและก็ยังถูกแท็กซี่โกงค่าโดยสารจนกลายเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์กันไปทั่วประเทศในขณะนี้นะคะซึ่งล่าสุดค่ะสถานีโทรทัศน์ บี บี ซี ทรี ของอังกฤษก็เตรียมออกอากาศสารคดีชุดใหม่ชื่อ Bangkok Airport เพื่อเป็นการตีแผ่การทำงานของสนามบินสุวรรณภูมิด้วยค่ะ สถานีโทรทัศน์ บี บี ซี ทรี ของอังกฤษนะคะได้เตรียมออกอากาศสารคดีชุดใหม่ชื่อ Bangkok Airport ในวันพฤหัสบดีที่จะถึงนี้ค่ะโดยมีเนื้อหาเกี่ยวข้องกับการให้บริการของท่าอากาศยานสุวรรณภูมิถ่ายทำผ่านมุมมองจากการสัมภาษณ์และตามติดชีวิตของคนทำงานในสนามบินสุวรรณภูมิค่ะรวมไปถึงนักท่องเที่ยวรุ่นเยาว์ชาวอังกฤษจำนวนหลายพันคนโดยจะตีแผ่ตั้งแต่เมื่อนักท่องเที่ยวผ่านกระบวนการตรวจคนเข้าเมืองศุลกากรการแก้ไขปัญหาสถานการณ์ฉุกเฉินเช่นเมื่อพาสปอร์ตหายหรือว่าหมดอายุรวมไปถึงเมื่อตกเครื่องบินที่เมืองไทยจะต้องทำอย่างไรค่ะ ซึ่งสารคดีนี้นะคะจะแบ่งเป็นตอนๆค่ะจำนวนทั้งสิ้นหกตอนตอนละหกสิบนาทีค่ะพร้อมกับโปรยว่ายินดีต้อนรับสู่สนามบินแห่งรอยยิ้ม อย่างไรก็ตามนะคะ เมื่อปีที่ผ่านมาค่ะ บี บี ซี ได้เคยนำเสนอสารคดีตีแผ่เมืองไทยในลักษณะเดียวกันนี้นะคะ โดยการทำเป็นเรียลิตี้พาวัยรุ่นเมืองผู้ดี มาเที่ยวตามสถานที่ชื่อดังต่างๆค่ะ เช่นถนนข้าวสารที่กรุงเทพมหานคร เกาะพะงันที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีและภูเก็ตค่ะ เรียกว่าได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างดีนะคะ แต่ว่าในทางกลับกันค่ะ ก็ส่งผลลบต่อภาพลักษณ์ของเมืองไทย เพราะไม่เพียงแต่จะเล่าเรื่องของวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของคนไทยแล้วนะคะยังเผยด้านมืดของเมืองไทยอีกด้วยค่ะ ซึ่งคงต้องติดตามสารคดีชุดนี้นะคะ ว่าจะตีแผ่ไปในทิศทางใดบ้างค่ะ ไปดูกันที่ข่าวถัดไปค่ะ มาถึงข่าวนี้นะคะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพฤติกรรมแสนน่ารักของลูกแมวตัวหนึ่งค่ะ ที่ดูแล้วนะคะ ท่าทางว่ามันจะง่วงมากจนหลับได้ทุกที่ แต่จะเป็นที่ไหนไปชมคลิปนี้กันเลยค่ะ ใน YouTube นะคะ มีการเผยคลิปของลูกแมวตัวหนึ่งที่ชื่อว่าเรมมี่ค่ะดูท่าทางแล้วนะคะ คงตัดสินใจไม่ได้ว่ากำลังกระหายน้ำหรือว่าง่วงมากกว่ากันค่ะ เพราะว่าจากภาพที่เห็นนะคะ เจ้าเหมียวกำลังก้มหน้าลงไปดื่มน้ำจากขวดโหลแก้วที่วางไว้บนโต๊ะอาหารนะคะ แต่ว่ามันกลับนิ่งผิดปกติค่ะ และเมื่อเจ้าของเห็นดังนั้นนะคะ ก็เลยพยายามสะกิด แต่มันก็ยังคงนิ่งอยู่ จึงทำให้ได้รู้ว่าเจ้าเหมียวนั้นหลับในสภาพที่หัวคาอยู่ในขวดโหลใส่น้ำไปซะแล้วค่ะ และแม้ว่าเจ้าของจะปลุกเท่าไหร่นะคะ ก็ไม่สำเร็จ สุดท้ายค่ะ ก็เลยใช้มือเกาคางทำให้เจ้าเหมียวสะดุ้งตกใจตื่น จนหน้าเนี่ยไปโขกกับขอบขวดโหลค่ะ พร้อมทำสีหน้ามึนงงกับเรื่องที่เกิดขึ้น เป็นภาพที่เรียกเสียงหัวเราะให้กับคนที่ได้ชมไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ รายการต่อไปนะคะ รับชม Prison Day Season โฟร์ แผนลับแหกคุกนรกปีสี่ค่ะ และกลับมาติดตาม What's Up ยี่สิบเก้า ได้ทุกวันในเวลาเดียวกันนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ